ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านครับ วันนี้จะ พูดให้ท่านฟังว่า แอปพลิเคชัน FARMBOOK คืออะไร มีประโยชน์อย่างไร การปรับปรุงข้อมูลการเกษตรทำยังไง วันนี้จะให้ข้อมูลให้ครอบคลุมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ FARMBOOK คือสมุดทะเบียนเกษตรดิจิตอลครับก็คือสมุดเล่มเขียวที่ทุกท่านมีอยู่นั่นแหละครับ แต่กรมส่งเสริมการเกษตรเขาคิดค้นแอปพลิเคชัน FARMBOOK ขึ้นมา เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกรทุกท่าน ท่านสามารถเพิ่มข้อมูลการเพาะปลูกได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอ โดยเฉพาะช่วงนี้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ยังมีการระบาดอยู่ ท่านควรทิ้งระยะห่างทางสังคม การปรับปรุงข้อมูลการเพาะปลูกท่านสามารถทำที่บ้านได้เลยครับ ทีนี้วิธีการเข้าสู่แอปพลิเคชัน FARMBOOK ผมได้สอนวิธีการดาวน์โหลดไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านบนนะครับ รูปตัว ไอ การเข้าใช้งานไม่ยากครับ เพียงท่านใช้เลขประจำตัว สิบสอง หลัก ที่อยู่ในสมุดเล่มเขียว ทีนี้มาฟังวิธีการปรับปรุงข้อมูลการเพาะปลูก เมื่อท่านเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตร หรือพืชระยะสั้นตามรอบการผลิต ท่านสามารถแจ้งปลูกได้ภายใน สิบห้า วันหลังการปลูก แล้วท่านก็เลือกแปลงที่ท่านจะปลูก กรณีที่ท่านมีหลายแปลงนะครับ ใส่ชื่อพืชที่ปลูก หมวดหมู่ ชนิดพันธุ์ วันที่ปลูก วันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว และส่วนสำคัญก็คือเนื้อที่ปลูก ท่านจะต้อง ระบุไม่เกินจำนวนไร่ที่ปรากฏตามเอกสารสิทธิ์ ใส่ผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับ ใส่หน่วยรวมเป็นกิโลกรัม แล้วเมื่อใส่เสร็จท่านก็กดบันทึกการแจ้งปลูกด้วยครับ ข้อมูลของท่าน พื้นที่การเพาะปลูก ปริมาณผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับ ภาครัฐจะใช้เป็นข้อมูลสำหรับพิจารณาให้ความช่วยเหลือ แก่ท่านกรณีมันเกิดภัยพิบัติ หรือใช้เป็นข้อมูลประมาณการผลผลิตสำหรับนโยบายการจำหน่ายผลผลิต เช่นการส่งออกผลผลิตไปต่างประเทศให้รัฐบาลประมาณนี้ครับ ทีนี้ที่พูดมาทั้งหมดก็ต้องการให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ความรู้ สามารถเข้าร่วมมาตรการที่ภาครัฐจะให้ความช่วยเหลือได้อย่างถูกต้อง หากข้อมูลเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ท่าน ได้โปรดกรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ข้อมูลอย่างทั่วถึง ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ